สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่รายการชุมชนคนเกษตร โดยสำนักงานปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงเพื่อการเกษตร เอ เอ็ม หนึ่งสามแปดหก แห่งนี้ค่ะ วันนี้พบกับดิฉันดาวเรืองทองเชียวมาพร้อมกับคุณธนวัฒน์บุญอนันต์ค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับและก็สามารถพบกับเราทั้งสองคนนะครับได้ในทุกวันศุกร์ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับและข่าวแรกประจำสัปดาห์นี้ที่เรานำมาฝากคุณผู้ฟังกันนะครับเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในปัจจุบันนะครับได้ส่งผลกระทบต่อภาคการเกษตรทำให้ผลผลิตทางการเกษตรนั้นล้นตลาดครับเกษตรกรนั้นขาดความมั่นคงทางรายได้ดังนั้นครับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จึงดำเนินการจัดทำโครงการปรับโครงสร้างการผลิตการตลาดและการแปรรูปของสถาบันเกษตรกรรองรับผลผลิตทางการเกษตรของกรมส่งเสริมสหกรณ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับเพื่อเป็นการยกระดับศักยภาพของสถาบันเกษตรกรให้เป็นศูนย์กลางในการบริหารจัดการผลผลิตทางการเกษตรตลอดห่วงโซ่การผลิตสินค้าเกษตรครับส่งเสริมและสนับสนุนให้สถาบันเกษตรกรนั้นเป็นกลไกหลักในระดับชุมชนครับในการอำนวยความสะดวกให้กับสมาชิกและเกษตรกรทั่วไปไม่ว่าจะเป็นด้านการเพาะปลูกรวบรวมจัดเก็บและการแปรรูปนะครับโดยให้การสนับสนุนงบประมาณครับในการช่วยเหลือเกษตรกรสมาชิกและเกษตรกรทั่วไปในระดับพื้นที่นะครับที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ครับ
ทั้งนี้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ให้ความสำคัญกับการส่งออกสินค้าเกษตรที่มีคุณภาพไปยังต่างประเทศมากขึ้น เพื่อแก้ไขปัญหาภาคการเกษตร ยกระดับการผลิตสินค้าเกษตร และเศรษฐกิจชุมชนฐานรากในอนาคตต่อไปค่ะ นอกจากนี้ยังได้ติดตามการดำเนินงานของด่านศุลกากรสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาส พร้อมส่งเสริมเกษตรกรในพื้นที่ปลูกพืชผักเพื่อสร้างรายได้ ซึ่งอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสเป็นเมืองชายแดนที่มีการค้าขายสินค้าทั้งอุปโภคบริโภค รวมทั้งสินค้าเกษตรกับประเทศมาเลเซีย ซึ่งควรผลักดันและส่งเสริมให้เกษตรกรสามารถเข้าสู่ระบบการผลิตทางการเกษตรที่ได้มาตรฐาน จี เอ พี มากขึ้น ซึ่งเป็นการปฏิบัติทางการเกษตรที่ดีเพื่อให้ได้ผลผลิตที่มีคุณภาพและปลอดภัยตามมาตรฐานที่กำหนด ตั้งแต่กระบวนการผลิตในไร่นาไปจนถึงมือผู้บริโภค เพื่อรองรับความต้องการของประเทศคู่ค้าในอนาคต พร้อมกันนี้ยังได้มอบใบรับรองมาตรฐานการผลิตสินค้าเกษตรหรือ จี เอ พี แก่ตัวแทนเกษตรกรผู้ปลูกส้มโชกุนจังหวัดนราธิวาส เพื่อเป็นการยกระดับสินค้าเกษตรให้มีคุณภาพและมาตรฐานเทียบเท่ากับมาตรฐานสากล เพื่อให้ผลผลิตสินค้าเกษตรเป็นที่น่าเชื่อถือและยอมรับควรมีการสนับสนุนเกษตรกรผู้ผลิตเข้าสู่ระบบรับรองมาตรฐาน จี เอ พี ในระดับฟาร์มมากขึ้นค่ะ
และสำหรับข่าวต่อมาของวันนี้นะครับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับได้ดำเนินการโครงการรณรงค์ป้องกันและควบคุมโรคลัมปีสกินในพื้นที่หลายจังหวัดที่ประสบกับโรคนี้ครับโดยมีการมอบเวชภัณฑ์อาหารสัตว์ยารักษาสัตว์ตามอาการป่วยนะครับยากำจัดแมลงและยาแห้งอาหารสัตว์นะครับให้กับเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคนี้นะครับและนอกจากนี้ครับยังมีมาตรการที่ดำเนินการควบคู่กันไปด้วยครับคือการควบคุมการเคลื่อนย้าย เพื่อลดการแพร่กระจายของโรคอย่างเคร่งครัดครับสำหรับมาตรการเยียวยาเกษตรกรจากกรณีโคหรือกระบือเสียชีวิตจากโรคลัมปีสกินนั้นนะครับล่าสุดได้ให้การช่วยเหลือเยียวยาเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบอีกทั้งยังมีการดำเนินงานเพื่อของบประมาณเพิ่มเติมในการจัดซื้อวัคซีนอีกแปดล้านโดสครับยารักษาสัตว์ตามอาการมุ้งสีฟ้ายากำจัดแมลงดูดเลือดเพื่อใช้ในการควบคุมโรคนะครับและหารือในส่วนของการเพิ่มค่าชดเชยรายได้ให้กับเกษตรกรที่เสียหายต่อไปอีกด้วยครับ
นอกจากนี้ยังมีโครงการประกันโคกระบือของกรมปศุสัตว์ให้กับเกษตรกรในพื้นที่ โดยจ่ายเบี้ยเพียงเดือนละ หนึ่งร้อย บาท จ่ายทั้งสิ้น สี่ เดือน คุ้มครองการตายทุกกรณี จ่ายเงิน สามหมื่น บาทต่อตัว และโครงการเงินกู้อัตราดอกเบี้ยต่ำล้านละร้อย โดยเกษตรกรต้องรวมกลุ่มให้ได้ เจ็ด คน จัดตั้งเป็นวิสาหกิจชุมชนทำเกษตรกรรม โดยมีตลาดรองรับผลผลิต ก็สามารถยื่นกู้กับธกส.โดยไม่ต้องมีหลักทรัพย์ระยะเวลาการกู้ สาม ปี หากเกษตรกรต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ที่สำนักงานปศุสัตว์ในพื้นที่ค่ะ
ครับและสำหรับข่าวต่อมาของสัปดาห์นี้นะครับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับได้สรุปความก้าวหน้าการดำเนินงานโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งกลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ครับโดยมีเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการแล้วประมาณ สองหมื่นเก้าพัน รายนะครับโดยแบ่งเป็นเกษตรกรทั่วไปครับจำนวน สองหมื่นแปดพัน รายและเกษตรกรโครงการส่งเสริมเกษตรทฤษฎีใหม่อีกประมาณ หนึ่งพันสามร้อย รายครับมีการจ้างแรงงานเกษตรทฤษฎีใหม่ในระดับตำบลแล้วมากกว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน รายนอกจากนี้ยังได้มีการฝึกอบรมให้กับเกษตรกรในเรื่องของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงการวิเคราะห์พื้นที่และการวางแผนการผลิตและมีการขุดสระเก็บกักน้ำให้กับเกษตรกรนะครับไปแล้วในรอบที่หนึ่งประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน รายนะครับเสร็จสิ้นไปแล้วประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย รายและในรอบที่สองมีการขุดสระเพิ่มอีกประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน รายครับ
ทั้งนี้ได้กำหนดแนวทางการทำงาน แปด ขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง การคัดเลือกและประเมินศักยภาพเกษตรกรเป้าหมายที่ได้รับการขุดสระเรียบร้อยแล้ว สอง การส่งเสริมการรวมกลุ่มจัดทำแผนพัฒนาและเพิ่มศักยภาพกลุ่มที่คัดเลือก สาม การอบรมถ่ายทอดความรู้ด้านการผลิต การตลาด สี่ กลุ่มต้นแบบเริ่มดำเนินการผลิตตามแผน ห้า การเตรียมความพร้อมด้านการตลาดของกลุ่มต้นแบบตามแผนพัฒนาหก การส่งเสริมการจำหน่ายผลผลิต เป้าหมายเพื่อการบริโภคลดรายจ่าย เหลือขายในชุมชนและการพัฒนาสู่การผลิต เพื่อจำหน่ายมากขึ้นในฤดูการผลิตถัดไป เจ็ด การผลักดันสู่การเป็นวิสาหกิจชุมชน และ แปด พัฒนาเป็นแหล่งเรียนรู้กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ นอกจากนี้ยังได้เร่งรัดการดำเนินงานให้เป็นไปตามเป้าหมาย ถูกต้องและทันเวลา โดยเน้นย้ำเรื่องการขุดสระเก็บกักน้ำเพื่อให้หน่วยงานดูแลเรื่องปัจจัยการผลิตสามารถเข้าดำเนินงานได้อย่างทันทีค่ะ
ครับและสำหรับข่าวสุดท้ายประจำสัปดาห์นี้นะครับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยกรมประมงได้ประกาศใช้มาตรการบริหารจัดการทรัพยากรในช่วงสัตว์น้ำมีไข่วางไข่และเลี้ยงตัวอ่อนในทะเลอ่าวไทยตอนในสองช่วงเวลาครับคือช่วงระหว่างวันที่สิบห้ามิถุนายนไปจนถึงสิบห้าสิงหาคมและช่วงวันที่หนึ่งสิงหาคมครับไปจนถึงวันที่สามสิบกันยายนสองพั พันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ซึ่งจะครอบคลุมพื้นที่บางส่วนของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เพชรบุรี สมุทรสงคราม สมุทรสาคร กรุงเทพมหานคร สมุทรปราการ ฉะเชิงเทรา และชลบุรีครับ ซึ่งเพื่อเป็นการฟื้นฟูความอุดมสมบูรณ์ให้กับท้องทะเลครับ โดยอนุญาตให้ใช้เฉพาะเครื่องมือประมงบางชนิดนะครับ ซึ่งเป็นกลุ่มประมงขนาดเล็กและไม่ส่งผลกระทบต่อมาตรการปิดอ่าวไทยด้วยครับ
การปิดอ่าวส่งผลการจับปลาเศรษฐกิจโดยรวมปรับตัวสูงขึ้น จากการเพิ่มของกลุ่มปลาผิวน้ำ เช่น ปลาสีกูลเขียว ปลาหลังเขียว ปลาตะเพียนน้ำเค็ม รวมถึงปลาทูค่ะ โดยเป็นการเพิ่มจำนวนลูกปลาทูที่เกิดขึ้นใหม่และปลาทูสาว รวมถึงขนาดพ่อแม่พันธุ์เริ่มมีไข่ ปลาทูกลุ่มนี้จะเลี้ยงตัวในบริเวณอ่าวไทยตอนในจนปลายปีค่ะ เมื่อมีความพร้อมที่จะวางไข่จะเริ่มอพยพเคลื่อนตัวลงสู่แหล่งวางไข่ในอ่าวไทยตอนกลางอีกครั้ง เมื่อพิจารณาผลจับปลาทูจากเครื่องมือประมงพาณิชย์ในพื้นที่อ่าวไทยตอนใน ปี สองพันห้าร้อยสิบสาม มีผลจับรวมทั้งสิ้น หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสาม ตัน ดังนั้นควรมีการคุ้มครองสัตว์น้ำเหล่านี้ไม่ให้ถูกจับก่อนที่จะมีโอกาสผสมพันธุ์และวางไข่ หรือถูกจับก่อนวัยอันควร เพื่อเป็นการเพิ่มทั้งขนาดและมูลค่าของสัตว์น้ำให้เกิดประโยชน์สูงสุด ที่สำคัญจะส่งผลให้ปลาทูกลับฟื้นคืนความสมบูรณ์ดังเดิมค่ะ
ครับและสำหรับวันนี้นะครับเราก็มีข่าวประชาสัมพันธ์มาฝากคุณผู้ฟังกันด้วยครับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับได้ดำเนินการสรรหาปราชญ์เกษตรของแผ่นดินปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับโดยเกษตรกรหรือบุคคลที่มีคุณสมบัตินะครับที่สนใจสามารถขอรับแบบบันทึกข้อมูลเพื่อสรรหาเป็นปราชญ์เกษตรของแผ่นดินครับและยื่นแบบได้ที่ในพื้นที่กรุงเทพนะครับยื่นได้ที่สำนักงานเกษตรพื้นที่กรุงเทพมหานครกรมส่งเสริมการเกษตรครับสำหรับพื้นที่ต่างจังหวัดนะครับก็สามารถยื่นได้ที่สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดทั่วประเทศนะครับในระหว่างเดือนกรกฎาคมไปจนถึงเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่กองนโยบายเทคโนโลยีเพื่อการเกษตรและเกษตรกรรมยั่งยืนสำนักงานปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับหมายเลขโทรศัพท์ครับ ศูนย์ สอง หก สอง เก้า แปด เก้า เจ็ด สาม และ ศูนย์ สอง หก สอง เก้า แปด เก้า เจ็ด ห้า ครับ
สำหรับท่านใดที่สนใจก็สามารถโทรสอบถามข้อมูลได้นะคะ และทั้งหมดนั้นคือข่าวสารความเคลื่อนไหวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ ช่วงนี้พักกันสักครู่นะคะ พบกันในช่วงหน้าสารพันสาระสักครู่เดียวค่ะ
จากหยดน้ำหยดเล็กๆรวมเป็นสายน้ำแห่งชีวิต ให้ผลผลิต ให้ความสุขสันต์ให้ประโยชน์กับแผ่นดิน ให้ทำกินได้ทุกวัน มาช่วยกันรักษาและดูแล
ใช้น้ำอย่างรู้คุณค่า ปวงประชาถวายพ่อของแผ่นดิน ด้วยความปรารถนาดีจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
กลับเข้ามาสู่ช่วงของเกษตรอินไซต์นะครับ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ ได้มีการดำเนินนโยบายอันสำคัญในการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน และสร้างความยั่งยืนของภาคเกษตรครับ นั่นก็คือการเพิ่มประสิทธิภาพในการพัฒนาระบบโลจิสติกส์สินค้าเกษตรตลอดห่วงโซ่อุปทานนะครับ โดยมีการขับเคลื่อนการบูรณาการผ่านรูปแบบการทำงานต่างๆครับ สำหรับรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปรับฟังจากดอกเตอร์ทองเปลวกองจันทร์ ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมๆกันเลยครับ
ระบบโลจิสติกส์นะครับหรือว่าระบบขนส่งในสาขาการเกษตรเพื่อที่จะเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันและก็สร้างความยั่งยืนของภาคเกษตรเป็นการพัฒนาประสิทธิภาพตั้งแต่ระบบออกจากผลิตผลที่ออกจากฟาร์มออกจากไร่นะครับมีระบบแพ็กเกจอย่างไรจะขนส่งทั้งภายในภายนอกประเทศอย่างไรซึ่งเรื่องนี้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีเวทีหรือมีกลไกในการขับเคลื่อนนะครับผ่านคณะกรรมการบูรณาการพัฒนาระบบโลจิสติกส์การเกษตรแล้วที่สำคัญนะครับคณะกรรมการชุดนี้ก็มาตั้งคณะอนุการอีกขึ้นมาอีกชุดหนึ่งเรียกว่าคณะอนุการพัฒนาระบบโลจิสติกส์การเกษตรนะครับซึ่งมีผมเป็นประธานคณะกรรมการชุดนี้แล้วก็ได้มีการประชุมติดตามนะครับเพื่อให้สอดรับสอดคล้องกับนโยบายครับที่สำคัญในเรื่องโลจิสติกส์ทางการเกษตรนั้นในเรื่องแรกนะครับที่มีการเร่งรัดเป็นเรื่องของการทำธุรกรรมนะครับเป็นผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับซึ่งเราเรียกกันว่า National Single Window หรือ เอ็น เอส ดับเบิลยู เป็นพวกอิเล็กทรอนิกส์เหมือนหน้าต่างช่องเดียวทุกสิ่งอย่างผ่านช่องนี้หมดอันนี้มันจะมีทั้งหมดนี่อยู่หนึ่งร้อยสี่สิบสามธุรกรรมนะครับเพื่อที่จะทำให้การนำเข้าหรือส่งออกสินค้าการเกษตรเกิดความรวดเร็วนะครับไม่ว่าจะจากของกรมประมงก็ดีกรมปศุสัตว์ก็ตามหรือของเกณฑ์มาตรฐานของมกชหรือกรมวิชาการเกษตรนะครับตอนนี้เราทำงานร่วมกันในเชิงบูรณาการกับกรมศุลกากรตอนนี้เสร็จไปแล้วนะครับ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ หรือ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ธุรกรรมซึ่งที่เหลือนะครับผมได้ทำการเร่งรัดนะครับให้เสร็จอย่างรวดเร็วนะครับภายในสิ้นปีนี้แล้วอีกอันหนึ่งครับการทำรายการสินค้าต่างๆซึ่งมีทั้งหมดนี่อยู่เจ็ดสิบสี่รายการตอนนี้ทำเสร็จไปแล้ว แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หรือ หกสิบหก รายการเพราะฉะนั้นที่เหลือค้างคาอยู่รวมทั้งสองกิจกรรมทั้ง เอ็น เอส ดับเบิลยู และก็ในเรื่องของการลดขั้นตอนในอีกสามสิบสี่รายการครับผมจะเร่งรัดให้เสร็จภายในสิ้นปีนี้ต่อมาก็มาดูในเรื่องที่สองจะมีการเปิดเส้นทางรถไฟจากคุนหมิงสาธารณรัฐประชาชนจีนมาที่เวียงจันทน์ระยะทางประมาณ สี่ร้อยสิบเจ็ด กิโลเมตรในเรื่องนี้นะครับก็ต้องมองต่อไปเลยว่าเราจะใช้ประโยชน์เส้นทางนี้นะครับในการเชื่อมโยงในการขนถ่ายสินค้าทางบกนะครับโดยผ่านทางรถไฟนี้ได้อย่างไรและกระทรวงเกษตรมีการเตรียมความพร้อมแค่ไหนอย่างไรนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการขนส่งผลิตผลทางการเกษตรเป็นผลไม้ ที่จะไปประเทศจีนนะครับที่ผ่านมานะครับทางกรมส่งเสริมการเกษตรกรมวิชาการเกษตรร่วมกับทางจังหวัดในพื้นที่โดยเฉพาะภาคตะวันออกนะครับมีการจัดการผลไม้ที่เป็นทุเรียนในการบริโภคสดนะครับและการส่งออกไปต่างประเทศนะครับได้ผลอย่างยิ่งโดยเฉพาะทางรถไฟนะครับที่ผ่านประเทศที่สามผ่านประเทศลาวหรือเวียดนามไปประเทศจีนนั้นซึ่งตรงนี้ทางหากทางรถไฟตรงนี้แล้วเสร็จนะครับจะต้องมีการเตรียมความพร้อมก่อนที่จะได้เปิดเส้นทางนี้ซึ่งกระทรวงเกษตรเองนะครับก็มีทั้งในระยะเร่งด่วนนะครับระยะกลางระยะยาวนะครับซึ่งจะต้องวางแผนในระยะเร่งด่วนเนี่ยนะครับภายในเดือนกรกฎาคมสิงหาเนี่ยนะครับแผนการดำเนินการเช่นเตรียมความพร้อมเรื่องคนนะครับเรื่องเครื่องไม้เครื่องมือระบบต่างๆที่จะไปอยู่ด่านกักกันด่านตรวจสอบไม่ว่าจะเป็นตรวจสอบพืชตรวจสอบสัตว์นะครับต่างๆนี้จะต้องพร้อมแล้วก็ในเรื่องระยะยาวก็จะมีการวางแผนอย่างไรนะครับระบบการขนส่งในตู้รถไฟนะครับเราก็ให้ข้อคิดเห็นไปว่าต้องมีการเก็บด้วยระบบเป็นความเย็นเพื่อจะรักษาคุณภาพของผลไม้นะครับในเรื่องที่สามนะครับกรอบการทำงานพัฒนาระบบโลจิสติกส์ภาคการเกษตรในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ หรือแผน ห้า ปี ซึ่งเรื่องนี้ก็เกี่ยวกับเรื่องของการเพิ่มประสิทธิภาพระบบระบบโลจิสติกส์การเกษตรเพราะฉะนั้นนะครับแผนนี้จะต้องมีการพัฒนาศักยภาพของเกษตรกรนะครับสถาบันเกษตรกรผู้ประกอบการแผนนี้จะต้องมีเรื่องของการอำนวยความสะดวกด้านการค้าสินค้าการเกษตรแผนนี้จะต้องจัดทำฐานข้อมูลและการวิจัยโลจิสติกส์การเกษตรนอกจากนี้ยังมีประเด็นในเรื่องของโควิด สิบเก้า เข้ามาประกอบด้วยนะครับว่ามันจะมีการผลกระทบอย่างไรกับระบบโลจิสติกส์ซึ่งได้มอบหมายให้สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรนะครับดำเนินการยกร่างแผนปฏิบัติการให้อนุการชุดผมที่เป็นประธานอยู่นะฮะเพื่อพิจารณานะครับเพื่อให้การขับเคลื่อนระบบโลจิสติกส์ภาคการเกษตรมีความสอดคล้องและเป็นไปในทิศทางเดียวกันกับการพัฒนาระบบโลจิสติกส์ของทั้งระบบ
คุณผู้ฟังครับผลสรุปจากมติที่ประชุมนะครับมีการเร่งขับเคลื่อนการพัฒนาระบบโลจิสติกส์เกษตรในภาพรวมครับทั้งการพัฒนาระบบ National Single Window นะครับการเตรียมความพร้อมรองรับการเปิดให้บริการเส้นทางสายสาธารณรัฐประชาชนจีนและสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวครับรวมไปถึงการจัดทำแผนปฏิบัติการด้านการพัฒนาระบบโลจิสติกส์ภาคการเกษตรครับซึ่งได้มอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการต่อไปนะครับและสำหรับช่วงนี้ครับเราพักกันสักครู่นะครับกลับมาต่อช่วงหน้ากับสารพันสาระอีกสักครู่เดียวครับ
พี่ลงทำอะไรอ่ะ
ทำนา
แล้วนั่นอะไรอ่ะ
อ๋อเล่นลูกอ่ะ
พี่รงมีวิธีทำนาที่ต่างไปจากเดิม พี่ปุ๊เองก็เช่นกัน เลี้ยงกุ้งให้ได้ราคาดีต้องรู้จักวิเคราะห์น้ำ ส่วนน้าชำแกเลี้ยงไก่ด้วยวิธีใหม่ ไม่ปล่อยตามมีตามเกิด จนไก่ของแกเป็นที่ยอมรับ เพื่อเป็นผู้นำด้านการเกษตร เกษตรกรไทยต้องมุ่งสู่การผลิตด้วยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเป็น Smart Farmer โดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการกับช่วงสารพันสาระค่ะด้วยสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปจึงส่งผลกระทบต่ออุณหภูมิและออกซิเจนในน้ำซึ่งจะทำให้สัตว์น้ำที่อาศัยอยู่ในธรรมชาติและที่เกษตรกรเลี้ยงไว้ในบ่อหรือในกระชังอาจจะปรับตัวไม่ทันเกิดความเครียดอ่อนแอเสี่ยงที่จะเกิดโรคได้ง่ายและอาจตายในฉับพลันสำหรับโรคสัตว์น้ำที่พบบ่อยและเกษตรกรควรระวังในช่วงสภาพอากาศแปรปรวนได้แก่โรคที่เกิดจากปรสิตที่พบได้ในปลาโดยปกติปรสิตจะไม่ทำอันตรายต่อปลาถ้ามีจำนวนไม่มากนักแต่ถ้ามีจำนวนปรสิตที่เพิ่มมากขึ้นก็จะส่งผลกระทบต่อปลาและจะทำให้ปลาอ่อนแอลงได้
ใช่ครับ และสำหรับปรสิตที่พบในปลาของไทยนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นกลุ่มโปรโตซัวครับ ไม่ก่อให้เกิดโรคกับปลาโดยตรง แต่จะทำให้เกิดบาดแผลเป็นจุดเล็กๆที่ตัวปลาครับ กลุ่มปรสิตนี้ได้แก่โรคเห็บปลานะครับ ซึ่งจะไปเกาะอยู่ที่เกล็ดของปลา และทำการดูดเลือดทำให้เกิดแผลขึ้นครับ สำหรับอาการของโรคนะครับ ในระยะแรกปลาจะพลิกตัวเพื่อถูกับกระชังบ่อยๆ และถ้าหากเกษตรกรลองสังเกตดูบนตัวปลานะครับ จะเห็นเห็บปลาตัวใสๆเกาะอยู่ที่บริเวณลำตัว ในระยะต่อมาครับ จะเห็นรอยช้ำบริเวณครีบและเกล็ดของปลา มีเลือดออกหรือตกเลือดตามซอกเกล็ดครับ และในที่สุดครับ อาจจะเกิดแผลเป็นตามตัวและแผลอาจจะเกิดการติดเชื้อแทรกซ้อนจากแบคทีเรีย สำหรับวิธีการป้องกันโรคนี้นะครับ สามารถทำได้โดยการหมั่นสุ่มตรวจปลาครับ หากพบปรสิตอยู่เพียงเล็กน้อย ต้องทำการกำจัดให้หมดก่อนปล่อยลงแหล่งเพาะเลี้ยงนะครับ และพยายามดูแลปลาให้แข็งแรง จะทำให้ปลานั้นมีภูมิต้านทานติดเชื้อนี้ได้ยากครับ
สำหรับโรคต่อมานะคะก็คือโรคปลิงใสค่ะโดยปลิงใสเข้าไปเกาะตามตัวและเหงือกค่ะสีลำตัวจะคล้ำลงอ้ากระพุ้งแก้มที่ผิวน้ำเมื่อเปิดดูเหงือกจะเห็นขีดสีขาวเล็กๆติดอยู่ค่ะและหากมีปรสิตเกาะอยู่มากๆก็จะเห็นเหงือกมีสภาพแดงช้ำเป็นช่วงๆปลากินอาหารน้อยลงกว่าปกติและมีอัตราการตายสูงถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะสำหรับการรักษาโรคปลิงใสให้แช่ในน้ำที่ผสมยาระยะเวลาประมาณ สองถึงสาม วันโดยเปลี่ยนน้ำและยาทุกวันหรือแช่ในฟอร์มาลีนเข้มข้นนาน สามสิบ นาทีวันละครั้งติดต่อกัน สาม วันจนกระทั่งหายค่ะหากทิ้งไว้นานปรสิตจะขยายพันธุ์จะมีผลให้อัตราการตายสูงมากค่ะการป้องกันทำได้โดยเมื่อนำปลาใหม่จากที่อื่นมาเลี้ยงควรสุ่มปลามาตรวจก่อนนำไปเลี้ยงหากพบปลิงใสเพียงเล็กน้อยควรกำจัดด้วยน้ำยาฟอร์มาลีนเข้มข้นก่อนปล่อยลงเลี้ยงรวมกับปลาอื่นๆค่ะ
ใช่ครับ สำหรับโรคต่อมานะครับ คือโรคเห็บระฆังครับ ซึ่งเห็บระฆังนั้นสามารถเพิ่มจำนวนได้ดีในแหล่งน้ำที่มีการถ่ายเทไม่ดีนะครับ หรือแหล่งน้ำสกปรกจากการให้อาหารมากเกินไป อาหารที่เหลือครับจะเป็นของเสียที่ตกตะกอนสะสมอยู่ที่พื้นดิน และจะกลายเป็นแหล่งที่อยู่ของปรสิตพวกนี้ครับ และด้วยสภาพแวดล้อมที่ไม่ดีนะครับ จะทำให้ปลานั้นอ่อนแอ ปรสิตก็จะเข้าไปเกาะทำลายปลาทันทีครับสำหรับการรักษาโรคนี้นะครับให้ใช้ยาปฏิชีวนะนะครับและทำการป้องกันได้โดยให้ปลานั้นกินอาหารที่สดอยู่เสมอครับไม่ควรนำปลาที่เป็นโรคมาเลี้ยงปนกับปลาปกติทั่วไปนะครับ
และอีกหนึ่งโรคค่ะ คือโรคหูดปลาค่ะ เชื้อไวรัสจะเข้าไปทำลาย ทำให้เซลล์ผิวหนังขยายตัวอย่างผิดปกติ ทำให้เกิดการนูนขึ้นมาของเนื้อเยื่อบนผิวหนังส่วนต่างๆของปลา ทำให้มีตุ่มเล็กๆ ใสคล้ายเม็ดสาคูจับกันเป็นก้อนติดอยู่ตามครีบและหาง ขนาดและจำนวนของตุ่มเหล่านั้นแตกต่างกันออกไป ตุ่มเหล่านี้ค่ะจะมีลักษณะเป็นเม็ดเล็กๆรวมกันเป็นกลุ่มสำหรับวิธีการรักษาโรคหูดปลานั้นเมื่อพบโรคนี้ให้ดูแลสุขภาพปลาให้แข็งแรงประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ วัน ก้อนเนื้อนั้นก็จะหายไปเอง ส่วนการป้องกันอย่านำปลาที่เป็นโรคมาเลี้ยงรวมกับปลาปกติค่ะ และหมั่นดูแลปลาให้มีสุขภาพที่แข็งแรงอยู่เสมอ
ดังนั้นนะครับเกษตรกรควรคัดเลือกลูกพันธุ์สัตว์น้ำที่มีความแข็งแรงครับจากฟาร์มผู้ผลิตที่ได้มาตรฐานและเชื่อถือได้สำหรับอัตราการปล่อยสัตว์น้ำลงเลี้ยงในบ่อนะครับควรปล่อยในอัตราความหนาแน่นที่เหมาะสมหรือว่าน้อยกว่าปกตินะครับเพื่อลดความสูญเสียจากคุณภาพน้ำที่ไม่เหมาะสมสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะครับเลือกใช้อาหารที่มีคุณภาพดีครับและให้อาหารในปริมาณที่เหมาะสมอาจจะมีการเสริมอาหารหรือวิตามินที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของสัตว์นะครับควรมีการวางแผนจัดการคุณภาพน้ำให้เหมาะสมกับสภาพอากาศสำหรับการเลี้ยงสัตว์น้ำอีกด้วยนะครับ
เกษตรกรสามารถป้องกันการตายของสัตว์น้ำได้โดยการเปิดเครื่องตีน้ำหรือสูบน้ำในบ่อให้สัมผัสอากาศและช่วยเพิ่มปริมาณออกซิเจนในน้ำได้ หากฝนตกหนักค่า พี เอช ในบ่อเลี้ยงสัตว์น้ำจะมีค่าลดลง ควรโรยปูนขาวหรือปูนมาร์ลเพื่อควบคุมค่าความเป็นกรดด่างและเติมเกลือแกงเพื่อลดความเครียดของสัตว์น้ำที่เลี้ยงในบ่อ นอกจากนี้ควรควบคุมการใช้น้ำและรักษาปริมาณน้ำในที่เลี้ยงสัตว์น้ำให้มีปริมาณที่พอเหมาะหรือมีปริมาณ สองในสาม ส่วนของน้ำที่มีอยู่ในบ่อเลี้ยงสัตว์น้ำ ระหว่างเลี้ยงควรทำความสะอาดพื้นบ่อ กรณีที่เลี้ยงในกระชังให้ทำความสะอาดกระชังอย่างสม่ำเสมอ เพื่อลดปริมาณสารอินทรีย์ เศษอาหาร มูลของเสีย ซึ่งเป็นแหล่งอาหารและที่อาศัยของปรสิต รวมถึงเชื้อโรคต่างๆค่ะ และควรมีการปรับปรุงบ่อ เสริมคานบ่อ หรือทำผนังบ่อให้สูง พอกับปริมาณน้ำที่เคยท่วมเมื่อปีที่ผ่านมาค่ะ พร้อมจัดทำร่องระบายน้ำและขุดลอกตะกอนดินที่จะทำให้ร่องระบายน้ำตื้นเขินออกไปค่ะ
ใช่ครับในกรณีที่มีสัตว์น้ำป่วยตายนะครับควรกำจัดโดยการฝังหรือเผานะครับไม่ควรทิ้งสัตว์น้ำป่วยในบริเวณใกล้เคียงบ่อหรือบริเวณเลี้ยงนะครับเพราะว่าอาจจะเป็นการแพร่กระจายเชื้อโรคทำให้โรคนั้นระบาดได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ กรณีเลี้ยงสัตว์น้ำในกระชังนะครับ ควรมีการตรวจสอบดูแลความคงทนของกระชังนะครับ รักษาระยะห่างของกระชังให้มีความเหมาะสมนะครับ เพื่อให้น้ำมีการหมุนเวียนถ่ายเทได้สะดวกครับ และสุดท้ายแล้วนะครับ เกษตรกรควรหมั่นตรวจสอบสุขภาพสัตว์น้ำอย่างสม่ำเสมอ เพื่อป้องกันการเกิดโรคระบาดนะครับ โดยเกษตรกรสามารถขอคำปรึกษาหรือคำแนะนำเพิ่มเติมได้ที่ประมงอำเภอประมงจังหวัดทั่วประเทศนะครับและถ้าหากพบสัตว์น้ำป่วยตายหรือต้องการส่งวินิจฉัยโรคนะครับ สามารถติดต่อได้ที่กองวิจัยและพัฒนาสุขภาพสัตว์น้ำกรมประมงนะครับ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง ห้า หก หนึ่ง ห้า สี่ หนึ่ง สอง ครับ และทั้งหมดนั้นครับคือสาระที่เรานำมาฝากคุณผู้ฟังกันในวันนี้ครับ
สำหรับคุณผู้ฟังท่านใดที่ต้องการแนะนำติชมรายการ ก็สามารถเขียนจดหมายหรือไปรษณียบัตรมายังรายการของเราค่ะ รายการชุมชนคนเกษตร สำนักงานปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เลขที่ สาม ถนนราชดำเนินนอก เขตพระนครกรุงเทพ หนึ่งศูนย์สองศูนย์ศูนย์ ค่ะ หรือจะติดต่อมาที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง แปด หนึ่ง สอง ห้า ศูนย์ ห้า ค่ะและนอกจากนี้ค่ะ ท่านสามารถติดตามข้อมูลของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะ ผ่านช่องทางเว็บไซต์ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม โอ เอ ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ค่ะ
ครับและในวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับที่ติดตามรับฟังเราทั้งสองคนมาโดยตลอดนะครับและในช่วงนี้เราก็ขอให้คุณผู้ฟังนั้นดูแลสุขภาพตัวเองนะครับเพื่อให้ปลอดภัยจากโรคไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับโดยการสวมใส่แมสครับล้างมือรักษาระยะห่างรวมถึงงดไปในพื้นที่เสี่ยงหรือพื้นที่แออัดเพื่อสุขภาพที่ปลอดภัยของตัวท่านเองด้วยนะครับ
สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ